พอเรื่องนี้มันถูกเผยแพร่สู่สาธารณะสู่สังคมและเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะฮะก็มีความคิดเห็นออกมาจากหลายๆคนหลายๆท่านทั้งที่ อยู่ในแวดวงตำรวจก็ดีหรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ดีนะครับคือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่ามันก็ต้องเรียกว่าไม่ไปล้ำเส้นเรื่องของกฎหมายทีนี้มันมีความคิดเห็นนะฮะจากพลตำรวจโทเรวัช
ค่ะ
กลิ่นเกษรนะครับอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดก็ออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านทางคลิปวิดีโอนะฮะบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าข้อมูลที่ทนายษิทรานำมาเปิดเผยผ่านสื่อมวลชน นั้นเป็นเรื่องจริง คือพลตำรวจโทเรวัชมองว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็เคยมีประสบการณ์ถูกกระทำมาก่อนแต่อย่างไรเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลจึงอยากให้มีการดำเนินคดีกับตำรวจที่ถูกออกมาแฉ เพื่อขจัดคนไม่ดีออกจากองค์กรตำรวจ
เป็นความผิดความชั่วของตัวบุคคลใน สังคมตำรวจนะครับ ผมฟังแล้วผมเชื่อทนายตั้มนะครับว่า เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง ผมฟังดูนะครับฟังดูนะฮะ เนื่องจากผมเคยมีประสบการณ์ถูกกระทำมาเกี่ยวกับเรื่องส่วยนี่นะครับ ดีครับเอาออกมาเปิดเผยให้ตำรวจที่มันทำผิดทำชั่วอย่างนี้ จะได้ ถูกไล่ออกไปให้หมดสักที นะครับ ผมเห็นด้วยครับ เห็นด้วย ไอ้พวกห่านี่ไม่ทำงานแล้วครับเดินเก็บส่วยอย่างเดียวเลย นะครับไอ้พวกตำรวจเก็บส่วยนี่มันไม่ทำงานแล้วครับมันไม่จับใครแล้วครับจะรู้จักผู้ประกอบการไปแล้วเก็บส่วย สาเหตุที่มันมี power ไปเก็บส่วยได้เพราะว่านายมันให้อำนาจไง
อันนี้ก็เป็นความเห็นนะฮะในมุมของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ ออกมาให้ความเห็นผ่านคลิปวิดีโอในโลกออนไลน์เหมือนกันนะครับซึ่ง ในมุมของพลตำรวจตรีวิชัยเนี่ยก็บอกว่าการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ของทนายษิทราถือเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ต่อสังคมอีกทั้งทนายษิทราเนี่ยควรเข้าแจ้งความเอาผิดกับตำรวจที่ประพฤติไม่ดีเพื่อขจัดออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่วนข้อมูลที่นำออกมาเปิดเผยจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันตามพยานหลักฐานและไม่ว่าคนนั้นจะใหญ่โตแค่ไหนก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกัน
ทนายตั้มออกมาวันนี้ถ้าพูดถึงตามหลักการแล้วถือว่า ก็ทำดี เพราะคุณจะได้มาแฉ จะได้มาเปิดข้อมูล และดำเนินการกับคนไม่ดีครับ ถามว่าทำได้ไหมถูกต้อง ออกมาแฉ แต่พยานหลักฐานนั้นจะตรงหรือจริงหรือยังไงนั้นมันก็ต้องไปพิสูจน์กัน และที่สำคัญที่สุด รองตั้มต้องเอาข้อมูลวันนี้ ไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ นี่มันเก่าอันนี้ ไป
ภาพมันดีเลยค่ะแม่พูดไปเลย
ไปแจ้งความดำเนินคดี กับตำรวจให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่เราคิดว่ากระทำความผิด เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้เอาคนที่ไม่ดีนั้น ออกไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหน ต้องทำครับ
อ่าก็คือทั้งรองแต้มทั้งพลตำรวจโทเรวัชก็คือออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าต้องขจัดคนไม่ดีออกไป
อืม คือไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ทีนี้ค่ะมีประเด็นนอกเหนือจากวัดเที่ยงพิมลมุกที่จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมคะคุณผู้ชมยังมีอีกวัดหนึ่งค่ะก็คือที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีที่บอกว่ามีการโอนเงินไปที่วัดนี้เหมือนกันเสร็จแล้ววันนี้ค่ะทีมข่าว TOPNEWS นี่ไปที่วัดนครอินทร์เลยค่ะเปิดประตูวัดเดินเข้าไปเลยนี่คุณแก๊ปนะคะนักสื่อนักข่าวของเรา
อืม
ก็คือเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ไปดูซิว่ากุฏิเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสอยู่ไหมจะได้สัมภาษณ์หน่อยนะคะก็ตั้งกล้องเฝ้าหน้ากุฏิของพระครูวินัยทรเจริญ เจ้าอาวาสวัดนครอินทร์เลยอะค่ะก็รอที่จะสัมภาษณ์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมีเส้นทางการเงินจากบัญชีม้าที่นำไปทำบุญทอดกฐินที่วัดนครอินทร์แห่งนี้เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทีนี้ทางด้านของคุณแก๊ปนักข่าวของเรานะคะก็บอกว่าพอมาถึงเนี่ยพบว่าเจ้าอาวาสวัดติดกิจนิมนต์ค่ะรับญาติโยมอยู่รวมไปถึงกำลังสอนออนไลน์ทาง video call conference หลังจากนั้นก็ฉันเพลแล้วก็ทีมข่าวก็เลยประสานกับทางพระลูกวัดนะคะบอกว่า ทางเราเนี่ยจะขอสัมภาษณ์ได้ไหมนักข่าวก็รอนะคะรอจนกระทั่งในช่วงเวลาเที่ยงก็พบว่ามีพระที่ร่วมฉันเพลเนี่ยออกมาจากกุฏิเจ้าอาวาสแล้วเจ้าหน้าที่ของวัดเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็ล็อกกุฏิเจ้าอาวาสเลยทันทีตอนที่คุณแก๊ปเนี่ยเปิดเข้าไปใช่ไหมคะเนี่ยดูนะเดี๋ยวพอคุณแก๊ปเดินเข้าไปเอาไหนดูซิฉันเพลกันเสร็จหรือยังเพราะตอนแรกบอกว่าติดภารกิจใช่ไหมคะอ่ะพอเดินเข้าไปนี่ไปถามหน่อยซิว่าฉันเพลหรือยังเจ้าอาวาสสะดวกหรือยังคะอ่ะเจ้าหน้าที่ล็อกประตูเลย
อืม อืม เนี่ย ข้างในก็ อุ๊ย มันมาแล้ว ล็อก <chuckles> อย่างนี้หรือเปล่า
เออล็อกเลยค่ะ
อุ๊ย มันมาแล้ว ล็อกประตูใส่
ใช่
อ่า
เนี่ย แล้วพอล็อกเสร็จหลังจากนั้นค่ะปิดไฟกุฏิหมดเลย โอ้โห
อืม
ระหว่างนั้นนะคะ ทีมข่าวก็ได้เดินไปที่บริเวณด้านหลังของกุฏิเจ้าอาวาสเพื่อไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่วัดค่ะ เรื่องที่จะขอสัมภาษณ์เจ้าอาวาสนี่แหละ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าเจ้าอาวาสท่านอาพาธเนื่องจากถูกฝนเมื่อวานนี้ ก็เลยไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลใดๆ แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาให้ข้อมูลด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นไวยาวัจกรหรือว่าคณะกรรมการวัดก็ตาม ก็คือเหมือนประมาณว่ากลับไปเถอะไม่มีใครให้ข้อมูลได้หรอก
อืม อาจแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยจะให้
อ่า
ตอนนะตอนนี้คือจะให้เจอไม่ให้เจอหรือจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์ก็เป็นสิทธิ์
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ
อืม
และทีมข่าวก็บอกว่ายังได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี มีบ้านพักอยู่แถววัดนครอินทร์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ชอบมาทำบุญที่วัดนี้อยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่สมัยยังไม่ได้รับตำแหน่งผบตร แต่หลังจากรับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเท่าไหร่ มักจะให้ภรรยาเป็นผู้มาทำบุญแทนนะคะ แล้วก็ทุกๆปีก็จะมาไหว้อัฐิพ่อที่นี่ด้วยจากการสำรวจป้ายประชาสัมพันธ์ของทางวัดนะคะ พบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์มีชื่อเป็นไวยาวัจกรที่ปรึกษาด้านกฎหมายของทางวัด และยังพบป้ายโปสเตอร์ประมวลภาพพิธียกฉัตรมหามงคล เมื่อ แปด มิถุนายนปี ห้าเจ็ด ด้วยนะคะ นี่มีชื่อติดอยู่ในป้าย
อืม
แล้วก็พบรูปของบิ๊กต่อและพี่ชายร่วมในงานพิธีด้วย ส่วนเจ้าอาวาสวัดเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่คนในพื้นที่นี่ อันนี้คือตอนพิธียกฉัตรนะคะ ตอนปี ห้าเจ็ด
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ ข้างๆกุฏิของเจ้าอาวาส นักข่าวบอกว่ามีการก่อสร้างพระวิหารและพิพิธภัณฑ์ ตามที่ทนายตั้มออกมาเปิดโปงนะคะ ที่บอกว่าบิ๊กต่อได้บริจาคเงินจำนวน เจ็ดแสน บาท ในการสร้างพระวิหารนี้ ซึ่งก็ตรงกับแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลว่าภายในเนี่ยมีการก่อสร้างองค์พญานาคสวยงามมากเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมีชุดข้อมูลที่ว่าตรงกัน แต่ประเด็นคือจากการที่พยายามจะไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสหรือว่าคนภายในวัดเนี่ยคือไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเลยนะคะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ